สองเมนูที่มาฝากท่านผู้ชมในอาทิตย์นี้นะครับผมเรียกว่าเป็นเมนูที่กลิ่นเด่นรสเด็ดเมนูแรกพบกับแขกรับเชิญของเราครับ
มันใหญ่เกินคำเราก็ต้องมาหั่นซะหน่อย
ตัดหน่อยนะ รอเขียงใช่ไหมโอ้โหไม่บอกเลยโถ่
ใช่ ว่าก็เห็นเชฟกำลังเพลิน
นี่ขนาดไม่ได้ผัดนะลองยืนผัดสิของมันนี้เยอะ เออให้เขาผัดมั่งนี่ไหม
ได้เลย
โอ้
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
นี่เลย เนื้อผัดใบยี่หร่าหน่อไม้ดองท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเมนูที่สองแล้วนะครับเราจะผัดมะเขือยาวกับหมูสับปลาเค็มกันครับกินของปลาเราแหมยั่วยวนมากเสร็จแล้วนี่เลยครับพระเอกเราใส่มะเขือยาวลงไปผัดให้น้ำตาลละลายนะครับโอ้โหหอมมากเลย โอ้โหหอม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  สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยวันอาทิตย์ที่ สิบแปด เมษายน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง